ใครบ้าง น้องจำได้ไหมมีใครบ้าง หืม น้องจำได้ไหมคะ พี่เสกแล้วก็ใครอีกคะ พี่น้ำแล้วก็ใครคะ พี่เสกแล้วก็ใครอีก พี่น้ำแล้วก็ใครอีกคะ มีเอด้วยแล้วก็ใครอีก หืม เสกแล้วก็ใคร มีปูมีใครบ้าง พี่เมย์ค่ะ มีพี่แก๊ปไหม มีลีไหม มีลีหรือเปล่าคะ ไม่มีเลยให้อาแปะถ่ายให้ไหม ให้อาแปะถ่ายรูปให้ไหมน้องจะได้ไปแปะตรงนั้นดีไหมคะ อืมเดี๋ยวให้อาแปะมาให้อาแปะถ่ายให้เนาะ เอารูปนี้ไปใส่ไปด้วยเนาะ นี่ก็เขียนงานเก่งใช่ไหม